โอ้ยเจ็บเปียก
เมกอาร์ตว่าให้ไปซื้อปลาแดกตำสมเพื่อน ยายนวลเนี่ยเพิ่นว่า เอายังซื้อเสียงดังใครสิไปซื้อ
เอาไปซื้ออ่ะ
เอาหมดคือบ่ทันไปจะบ่ลัดเอาไว้เพิ่นว่า
อิหยัง
ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกตำสม
ค่อยซื้อมาแล้วตินั่น เขาซื้อขวดมา
ซื้อ
มันบ่แซ่บไปจะเขาซื้อ ยี่สิบห้าบาท
ปลาแดกหยัง
ปลาแดกขวดเพิ่นว่ามันแซ่บอยู่
แดกขวด อ๋อ
ใช้ไผสิไปซื้อ
ไปซื้อหยัง มันบ่มีหาปลาแดกขวดมาเออ
ไปไปเดียวมัน นี่ไม่กล้าตบเราไม่ไปน่ะแดงเลย
ฮะ
เอาเลี้ยวไว้เน่ากูห้างเน่า
อิหยัง
การที่สามว่าด้วยบาปบุญปาณาติบาต
เข้ามาติล่ะ เข้ามาติล่ะสิถวาย
กาเม
เข้ามา
วัตโตนิ
เข้ามา
สังวัตติโก โหติ ติ อิตายังสังวัตติโกนิ รัชชามโย นิสังวัตติโกโย
คะแนนแต่ข่อยข่อยเมาเหล้าแล้วมันจะม่วน
พุทธวัตถุโสปานาธิ ปาตัสสะวิภาโก อัปปา
โอ้ย
ยุทธสังฆ สังวัตติโกโหติติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงบาปบุญข้อที่หนึ่งคือ ปาณาติบาต กับการงดเว้นจากปาณาติบาต ตามพระบาลีสัพพละ หุส สูตร และอรรถกถาคัมภีร์ขุนทกนิกาย พร้อมทั้งคำอธิบายอย่าง ลึกละเอียดพิสดาร ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังตาม สมควรแก่เวลา ดำเนินความ ตามวาระพระบาลีดังนี้ มาในสัพพละหุสสูตร คัมภีร ทนิบาตอังคุตตรนิกาย แห่งพระสุตตันตปิฎก ที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนาแล้วงดเว้นจากปาณาติบาตนี้ เป็นของที่ก็มีโทษมากกว่า ฆ่าคนอื่นหลายเท่า ถ้าฆ่าพระอริยเจ้าที่ต่ำกว่าพระอรหันต์ลงมาก็มีโทษมากขึ้นไปอีก ถ้าฆ่าพระอรหันต์ ยิ่งมีโทษมากเป็นอนันตริย กรรม ฆ่ามารดาบิดา ก็มีโทษมาเป็นอนันตริยกรรม เมื่อ เหมือนกันเป็นกรรมที่ห้าม สวรรค์นิพพานอย่างเด็ดขาดคือ ในชาตินั้น กับชาติที่สอง รองจากชาตินั้น ผู้ฆ่าพระอรหันต์ หรือฆ่ามารดาบิดาของตนนั้น จึงจะทำความดีให้มาก สักเท่าใดก็ตามจะเจริญ สมณธรรมไม่มีเวลาหยุด ย้อนอยู่จนชั่วชีวิตก็ตาม ก็จะไม่ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ในชาตินั้นเป็นอันขาด พอตายจากชาตินี้แล้ว ก็ต้องไปได้ ก็ ต้องไม่ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ หรือมาเกิดเป็นมนุษย์อีก หรือไปเป็น ไปเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นอันขาดต้องไปตกนรก เป็นแน่นอนพ่อสิ้นลมหายใจแล้วต้องไปตกนรกทันที ดังพวก โจรห้าร้อย กับพวก เดียที นิครน นี้จ้างพวกโจรห้าร้อยให้ฆ่าพระมหาโมคคัลลาน นั้นเป็นอุปทหาร คือพ่อพวกโจรห้าร้อยกับพวกเดียที ผู้จ้างโจรห้าร้อยถูกลงอาญา ประหารชีวิตแล้วก็ไปตกอเวจี นรกทันที ผู้ฆ่ามารดาหรือบิดา ของ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าด้วยบาปบุญกาเมสุมิจฉาจาระ กาเมสุมิจฉาจาโร อเสวิโตภาวิโต พหุลีกโต เนรยสังสัตติโก โหติ ปิติวิสัง วัตสนิโก ติจารโยนิสังวัตนิโก สัพพละโห กาเมสุมิจฉาจาราสาวิปเก มานัส มานัสสะภูตเสสะอปเวสังวัตนิโกโหติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดง บาปกาเมสุมิจฉาและบุญ อันเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาระตามวาระพระบาลีอันมีในสัพพลหุสูตร และคัมภีร์อื่น พร้อมทั้งอุทาหรณ์ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินฟังตามวาระพระบาลีอันมีในสัพพลหุสูตรคัมภีร์ อันทกนิบาตอังคุลนิกายที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนาแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาเมสุมิจฉาจาระ อันเป็นบุคคลเกี่ยวข้องแล้ว ทำให้เกิดขึ้นแล้ว ทำมากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้เกิดในนรก เป็นไปเพื่อให้เกิดในเปรตวิสัย ย่อมไปเป็น เพื่อให้เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน แห่งความกาเมสุมิจฉาจาระ ยังบอกว่าว่าผลทั้งปวงย่อมเป็นไปเพื่อ ให้มีข้าศึกศัตรู แก่ผู้ทำกาเมสุมิจฉาจาระซึ่งเกิดเป็นมนุษย์อีกดังนี้ สิ้นคำของพระพุทธเจ้าใน สัพพลหุสูตรเพียงเท่านี้ จัตตาริธานานินะโส อัปปมาโต อัปปชติ ปรัทะปรัทารุเก วี อัปปปุญญทังนะ นิกาเสยยัง นิทังตติยัง นิระยังจตุทัง อปุญญลาโภ จติปาติกาติตัส ติตัสสะติตายะระติจติติการาชาจะทันทัง รุทังอเกติตัสมานะโร ปรทานังนะเสวติ ยังมีคำของพระพุทธองค์ที่ มีอยู่ในพระคาถาพระ ธรรมพระธรรมบทว่า นรชนผู้ประมาทแล้วผู้คบภรรยาผู้อื่น ย่อมได้รับโทษสิบประการคือ ความได้บาปเป็นหนึ่งความนอนนานไม่ได้ตาม ความประสงค์ที่สอง ความถูกติเตียนนินทาเป็นที่สามนรกเป็นที่สี่ อีกอย่างหนึ่งได้แก่ความได้บาปหนึ่ง คติอันเป็นบาปหนึ่งความยินดีของบุรุษผู้กล้า กับสตรีผู้กล้าที่มีอยู่น้อยพระราชาลงโทษหนักเพราะฉะนั้น